พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
คุณผู้ฟังคะมาดูในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพร่วมการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ปี 2568 ของจังหวัดสงขลานะคะโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็ได้คัดเลือกจังหวัดเจ้าภาพตามขั้นตอนแล้วก็ได้สรุปผลการคัดเลือกเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยเห็นชอบก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบโดยให้กรุงเทพมหานครชลบุรีแล้วก็สงขลาค่ะเป็นเจ้าภาพหลักนะคะในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ค่ะแล้วก็ให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 2569 นะคะ ซึ่งคณะอนุกรรมการค่ะพิจารณาจังหวัดเจ้าภาพได้พิจารณาข้อมูลแต่ละจังหวัดภายใต้แนวคิดการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐธุรกิจเอกชนและชุมชนมีความพร้อมในการบริหารจัดการมีแผนพัฒนาพื้นที่ต่อเนื่องเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวโดยมีปัจจัยหลักอยู่ที่สนามแข่งขันและฝึกซ้อมและปัจจัยสนับสนุนอย่างเช่นที่พักแล้วก็อาหารสถานพยาบาลการคมนาคมด้านการตลาดแล้วก็สิทธิประโยชน์ค่ะซึ่งจังหวัดสงขลาเราก็มีความพร้อมในด้านต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณผู้ฟังโดยเมื่อวานนี้นะคะในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาค่ะก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ร่วมกันรับมอบธงในการเป็นเจ้าภาพร่วมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ด้วยนะคะเราชาวจังหวัดสงขลาค่ะร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักกีฬาแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมในปี 2568 ได้นะคะถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสงขลาร่วมกันสร้างสงขลาเมืองกีฬาให้เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วโลกนะคะ